สวัสดีครับ ท่ามกลางสายฝนครับวันนี้ อยู่ที่อู่เสียนันครับ อู่รังสรรค์นะครับ มาเจอรถตัวเองครั้งแรกครับ มัดจำกลางอากาศครับ รถน้ำฝนนะครับ เป็นซีรีส์ S700 ครับ เครื่อง E13C น้ำฝนนะครับน้ำฝนอยู่โน่นนะ
นี่เอาแบบเลยนะ เอาแบบเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะดูยางจะเอา
นะครับ ครับ เสียนัน ก็เป็นรถลานประมูลนะครับ เครื่องคัสซีกริปครับ นางฟ้าเลย <laughs> เนี่ยครับก็ประมาณนี้เลย น้ำฝนบอกอยากได้มานานแล้ว อยากได้นานแล้วบ่นทุกวัน อยากมี S700 ไว้ขนเจ้าโม่หล่อๆบ้าง แบตก็ซื้อใส่ใหม่ครับ ลานประมูลเขาถอดแบตทุกคัน นี่ครับหางมันแพหางนะ สูงมาก <laughs> หรือว่าเหมือนเขาเอาตั้งเหล็กเลยนะ สูงมากเลยครับ เนี่ย เอาหางตั้งบนเหล็กเลยไม่สอดนะครับ เขาไม่ทำสอดมา น่าจะได้เก็บงานตรงหางครับ แต่เครื่องคัสซีนี่กิฟครับ ไม่มีปัญหา ก็จะมีเก็บหางครับ แล้วก็ยางข้างหลังนะ8เส้นเลย เหมือนเขาเอาไปจอดแล้วก็ยิงออกนะครับ เอายางเก่าใส่ไป ก่อนยึดนะ ก่อนยึดเขาใส่ยางเก่าไปจอด แล้วยางใหม่เขาถอดออกครับ โอ้ ยางก็หนักเลยครับ ทั้ง8เส้นนะด้านหลังนะ ข้างหน้าก็พอได้อยู่ครับ ไม่ได้ถ่ายเครื่องให้ดูเลย แต่ฟังเสียงเอาครับ นิ่มๆครับ ดูภายใน เปียกจัง โอ้ เป็นไง
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝนค่ะ
เห็นรถตัวเองครั้งแรก
ไปไหนคะนี่
รถตัวเองครั้งแรกครับ เป็นไง ถูกใจไหม สวยไหม
ต้องลองต้องลอง
ชอบสีฟ้าด้วยดิ
ใช่สีสวยด้วย
ชอบสีฟ้าซะด้วย ถูกใจเขาแล้วครับ รถดำเขาก็สีฟ้าทะเล อันนี้เป็น ฟ้ามุกทองนะ ยัง ใสๆอยู่ ไปดูภายในอ่ะ
อยากสลับ
ไปขึ้นไปดูภายในดิ ขับเบิ่งกันนะ รถเจ้าของน่ะ นั่งเบิ่งกันนะ คืออยู่บ่ ก็เป็น อีกความฝันหนึ่งนะครับ ความฝันที่แบบว่า ไม่เคยมีนะครับ อันนี้เรา ก้อนสุดท้ายจริงๆที่ลงทุนนะ <laughs> ฝนเยี่ยมแน่ ถ่ายรูปกัน เอาถ่ายภายในให้ FC ดูหน่อยครับ
เฮ้ย นี่เลยภายใน อันนี้ก็คือเดิมๆมาเลย ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่ากว้างมาก คือนอนหน้ารถสบายเลยอะ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาด อันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะภายใน กว้างมาก ความฝันอีกหนึ่งอย่างที่ฝันว่าอยากได้มานานแล้วอ่ะ ภายในถ่ายแล้ว
เป็นไงบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ยังไม่ได้ขึ้นไปดูรถเลยนะ มีแต่ด้านนอกครับ อยู่ด้านนอกเนี่ยตากฝนอยู่นี่แหละ โอ้พายุเข้าครับ ฝนตกตลอดทั้งวันเลย ออกจากตั้งแต่ยโสนะ ตั้งแต่ยโสมาถึงสุรินทร์นี่ ตกแบบนี้ตลอดทางเลยครับ
สูงแหละ
มาเร็วก็ไม่ได้
ได้ถึงแล้วขั้นต่ำ
ถนนลื่น
มาก
สูงไหม 3บันไดเหรอ บันได3ขั้นนะ
โอ้
ก็มีเคยลองไปนั่งรถสาวนุ่นดูนะครับ ตอนที่มีตติ้งยโสปิดประตูนะ
แล้วก็ อันนั้นสองบันไดไหมคะ
ปิดประตู ไม่รู้ เคยไปนั่งรถสาวนุ่นนะครับ โอ้โห นิ่มจริงๆครับ ข้างในกว้างๆเนาะ เวลาเข็นรถ คือสิสบายนะ คือบ่หนัก คือส่ำ175เฮา175คันเก่านะ โอ้โห เหยียบ ควันดำปี๋ ยิ่งวิ่งไม่ไปเลย
พี่อันพี่อันล็อกรถเลยเด้อ
มากับเสี่ยอันนะ พี่อันมารอสักพักแล้วครับ นี่ก็ช่างอันนะครับ ติดต่อมาให้ คันนี้ บอกว่า โอ้ มีของดีนะน้ำฝน รีบไปดูรีบไปดู ก็ดูแต่รูปครับ ก็มัดจำกลางอากาศไป ตัดสินใจครับ มัดจำกลางอากาศ ไม่ได้มาดูรถ เห็นแต่รูป
ก็มีขายความปลอดภัยทุกอย่างเป็นจริงแล้วนะคะมาดูเจ้า S700
พี่เขาก็บอกถ้ารถไม่สวยจริง ยินดีคืนมัดจำเลย สุดยอดมากครับ เรามาแต่โคราชนะป้ายโคราช งวดนี่แหละ งวดนี่แหละ ไฟเลี้ยวไม่มีนะด้านนี้ เซ็งเลยกับหางเนี่ย <laughs> หางสูงมากอะ แล้วยางเป็น 11R ด้วยนะครับ ทั้ง 10 เส้นนะ ผมว่าอาจจะไปจัดทรงลงอ่ะ ทำให้มันโหลดลงหน่อย มันสูงครับ มันขึ้นยาก เดี๋ยวแล้วพวกสายไฟกิ่งไม้นะครับ เวลาย้ายรถ ไปลำบากนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ เอารถไปเก็บงาน ดูก่อนว่าหลักๆเลยก็ต้องเปลี่ยนยางก่อนนะครับ ทำยางให้ดีก่อน โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ